สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ลุงเหวงจะพาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดพันธุ์มะอึกครับ มะอึกนะครับอีสานเรียกว่าหมากเอิกครับ เป็นพืชตระกูลเดียวกับมะเขือมะเขือพวงนะครับ เราใช้มะอึกนี่หรือหมากเอิกเนี่ยครับไปใส่ส้มตำไปทำน้ำพริกนะครับเพราะว่ามีรสชาติออกเปรี้ยวๆทำให้อาหารเหล่านั้นที่เราไปใส่นะครับไปประกอบอาหารเนี่ยมีรสชาติดีขึ้นกลมกล่อมขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมะอึกเนี่ยก็จะมีมีขนมีหนามนะครับที่ใบก็จะมีหนามมีลูกที่ลูกก็จะมีขนเวลาเราใช้เราต้อง มาขูดขนอ่อนๆออกจากผิวของ ลูกมะอึกแต่ละลูก นะครับเวลาเราไปเก็บก็ต้องระวังเพราะว่าใบของเขาจะมีหนามหนามคมครับเกี่ยวตามแขนตามขาพวกนี้นะครับแต่ต้นนี้ไม่มีขนไม่มีหนาม ทีนี้ต้นนี้เนี่ยลุงเหวงได้มาอย่างไรนะครับเขาเกิดมาโดยที่เรา ไม่ได้เจตนาที่จะปลูกนะครับเข้าใจว่าลูกๆของลุงเหวงเนี่ย คงไปซื้อส้มตำมากินกินเสร็จก็เลยสัดสาดสาดไปอย่างนี้แหละครับแล้วก็มีต้นมะอึกงอกขึ้นมา ก็ดีเหมือนกันเราก็ได้พืชพันธุ์ใหม่พันธุ์แปลกนะครับที่มาเกิดในพื้นที่ของเรา ตอนนี้มะอึก ต้นนี้นะครับ สำหรับลูกมะอึกนั้นเป็นสีเหลืองแล้วก็คือแก่แล้วนะครับหนึ่งพวงมีอยู่สามลูกนะครับหนึ่งพวงมีสามลูกที่แก่แล้ว ก็ได้เวลาเหมาะสมที่จะนำเอาลูกมะอึกเนี่ย ไปเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป นะครับ สำหรับการถ่ายทำในชุดนี้ลุงเหวงตั้งกล้องไว้ถ่ายเองเพราะฉะนั้นอาจจะดูห่างไปหน่อยนึงนะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับลุงเหวงก็จะบอกเพื่อนๆว่าอ่าอธิบายให้เห็นว่านี่ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สาม เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ในขั้นตอนแรกนี่ เราไปตัดมะอึกก่อนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับเราไปเก็บเอามะอึกครับ ก็ไปเลือกลูกที่สีเหลืองนะครับคือลูกที่แก่แล้ว เผอิญว่าที่สุกแล้วนี่ ที่แก่มีอยู่พวงหนึ่งมีอยู่สามลูกนะครับ มีอยู่สามลูก เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับ สามลูกนะครับแต่ละลูกก็คง คิดว่าน่าจะไม่น้อยกว่าห้าสิบเมล็ดนะครับ <laughs> เราสามารถที่จะไปขยายพันธุ์ได้อีกเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังเหลือมะอึกอยู่อีกหลายพวงนะครับหลายลูก ที่กำลังจะแก่ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆขั้นตอนต่อมานะครับเราเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับเอาเม็ด มาผ่าเพื่อเอาเมล็ดครับ เอามะอึกมาผ่านะครับ ผ่า ที่จริงจะใช้ตำก็ได้โขลกนะครับ เมล็ดจะเยอะ เม็ดเล็กๆกับพอๆกับเม็ดมะเขือพวงอะครับ ผ่าใส่ถ้วยไว้ เสร็จแล้วเราก็ไปบีบเอาเมล็ดนะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เราก็ใช้วิธี ค่อยๆบีบค่อยๆรีดนะครับ จะเรียกว่าอะไรยีเหรอ ยีเอาเหรอลุงเหวงเรียกว่ารีดเอาแล้วกันนะครับรีดรีดเมล็ดก็มาอยู่ที่ก้นถ้วยแล้วนะครับตอนขั้นตอนต่อมา ต่อไปก็เป็นการล้างเมล็ดนะครับ ล้างเมล็ด การล้างเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยทั้งล้างเนี่ยก็จะทำให้เรา ได้เมล็ดที่ มีความสมบูรณ์ นั่นก็คือว่าเมล็ดไหนไม่ดีเนี่ย ไม่มีความสมบูรณ์เมล็ดเมล็ดลีบเนี่ยนะครับ มันก็จะ อาจจะลอยขึ้นมาก็ได้ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็น นะครับ ถ้าน้ำนิ่งแล้วก็จะตกตะกอน เนี่ยครับมีเมล็ดที่ลอยขึ้นมาได้ก็มี รวมทั้งเศษเอ่อฝุ่นละออง เราก็รินน้ำออกนะครับรินน้ำออกรินน้ำออกเอาละครับล้างอีกทีนึง ล้างให้ดีไปเลยทีนี้ ขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ สามารถใส่ น้ำยาล้างจานได้ ลุงเหวงใช้หลังมือนะครับ ถูๆไป เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ล้างเมล็ดพันธุ์มะอึกเรียบร้อยแล้วนะครับล้างเรียบร้อยแล้วได้ที่แล้วพอสมควรแล้ว ต่อไปก็จะนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปตากแดดตากลมนะครับอันดับแรกจะตากแดดก่อน ลุงเหวงได้ภาชนะมาก็คือหนึ่ง เขิงนะครับหรือกระด้งเล็กก็แล้วแต่นะครับอีสานเอิ้นว่าเขิงเขิงนะครับสองผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางนี่ต้องเอาชนิดที่ตาถี่นะครับถี่ที่เรียกว่า ต้องไม่ให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยลอดออกไปได้ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆบรรจง รินน้ำที่มีเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับ จากหม้อเนี่ย ใส่ลงใน กระด้งนี้เขิงนี้นะครับ ซึ่งมีผ้าขาวบางรองอยู่ สมมุติว่ากวาดได้หมดแล้วนะครับ สมมติว่ากวาดได้หมดแล้ว นะครับ เราก็ใช้มือ มาเกลี่ยเกลี่ยให้เขา มีความบางสม่ำเสมอกันหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเรานำไปตากแดดนะครับตากแดด หนึ่งแดดก็พอ นะครับอาจจะมาผึ่งลมไว้สักหน่อยหนึ่ง นะครับสักหน่อยก็คือสักวันหนึ่งก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บใส่ภาชนะเช่นเก็บใส่ถุงที่มี ปีกแมงทับนะครับถุงแบบนั้น หรือเก็บใส่กล่องนะครับเก็บใส่ถุงแล้วมาเก็บใส่กล่องอีกทีหนึ่งก็ได้ เขียนชื่อไว้เด้อ เสร็จแล้วนำไปเก็บในตู้เย็นในห้องอุณหภูมิปกตินะครับในช่องอุณหภูมิปกติ จะทำให้เรายืดอายุเมล็ด ได้เป็นเขาบอกว่าการเก็บในตู้เย็นในช่องอุณหภูมิปกตินะครับสามารถยืดอายุของเมล็ดนี่ได้หลายปีเดี๋ยวไปดูเขาตากเมล็ดพันธุ์นะครับสักนิดหนึ่งลุงเหวงจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปตากบนหลังคาเลยนะครับ หนึ่งแดดก็พอเอาตากที่บนนี่เลย หนึ่งแดดถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องถึงแดด นะครับสักครึ่งแดดก็ได้ เอาละครับหมดขั้นตอนแล้วครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกัน เพื่อนๆครับการเก็บเมล็ดพันธุ์นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการ อนุรักษ์สายพันธุ์พืชโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เรามีพันธุ์พืชนั้นๆอยู่ในแปลงการเกษตรของเราไปอีกยาวนานเลยครับอันดับที่สองก็เป็นการลดต้นทุนในการผลิตนะครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์พืชนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีราคาสูงขึ้นในทุกวันนี้ ในขณะเดียวกันถ้าหากเพื่อนๆสามารถ ทำเป็นสินค้าได้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ตนเองให้แก่ครอบครัวได้ด้วย นะครับเพื่อนๆลองไปศึกษาหาความรู้และลองทำดูนะครับลุงเหวงทำได้ เพื่อนๆก็คงทำได้เพราะว่าเป็นวิธีการไม่ยากนัก นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือมีคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะครับ ความพึงพอใจของท่าน คือกำลังใจของเรานะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ